ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสองเดือนสามเดือนที่ผ่านมาฝนยังไม่ตกนะ ก็เริ่มจะตกแล้วแหละ ก็นี่เห็นไหมเริ่มจะตก ถ้าเขาบอกว่าโบราณฝนจะตกมันจะต้องขุดอะไรลงไปมันจะเจอนะ เจอตัวนี้นะคะ ตัวอึ่งอ่างนี้นะ ทีนี้ฝนมันยังไม่มาเนาะ ปลูกอะไรลงไปก็ยังต้องรดน้ำ เมื่อช่วงหนึ่งอะนะคะ เราก็อยากได้น้ำ อยากได้น้ำเก็บ เก็บน้ำไว้เวลารดผักอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าจะต้องทำคลองไส้ไก่ ตอนนั้นก็พอดีช่วงปิดเทอม คุณยายเขาทำงานที่โรงเรียน ปิดเทอมแล้วยายไม่ได้ไปเนาะ ไม่ได้ไปช่วยไปดูแลนักเรียน ยายก็เลยมาช่วยขุดนะคะ ขุดคลองไส้ไก่ตอนนั้น อ่า อยากจะบอกก่อนว่าอันนี้เป็นวิดีโอเก่า คลองไส้ไก่นี่เราใช้รถขุดแล้วก็มาตกแต่งขอบ คุณยายก็เลยมาช่วยนะ คุณยายมะลิ เมื่อช่วยสองคนก็ขุดไปขุดมาคุยกันไปนะ คุยกันไปเรื่อย เวลามันก็หมดไปก็ไม่เหนื่อยนะ ขนดินขึ้นมา ขุดลงไปหนึ่งมิตรนะคะทุกคน ความกว้างของขอบสระนี้มันหกสิบเซนเนาะ อืม หกสิบเซน ปัจจุบันมันมาแบบนี้เลยนะคะทุกคน กระโดดข้ามได้แบบนี้เนาะปัจจุบัน ปัจจุบันคลองไส้ไก่ของเราก็เลี้ยง จริงๆอย่างที่เราพูดไปว่าฝนมันไม่ตกมันก็ไม่มีน้ำ เมื่อไม่มีน้ำอยากจะเก็บน้ำไว้ อ่า รดผักอย่างนี้เนาะ ไม่คิดว่าจะเลี้ยงกบนะคะ ไม่ได้คิดเลย ไม่ได้คิดว่าจะเลี้ยงกบเลี้ยงปลา แต่เนื่องด้วยที่ว่าพอขุดแล้วทีนี้ฝนมันตกเนาะ ฝนมันตกเราเอากระสอบมารองเพื่อป้องกันหิน เพราะว่าสวนนี้มันมีหิน แล้วก็จะ จะปูผ้ายางทับอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้ เสร็จแล้วพอเราลองกระสอบเสร็จนะคะทุกคน มันก็เลยกลายเป็นว่าฝนตกหนักเนาะ ช่วงฝนตกหนักเนี่ย น้ำมันก็เลยไม่ลดอยู่ในกระสอบเนี่ย ตกทุกวันทุกวันช่วงนี้นะ เราก็เลยเปลี่ยนแผนจากที่ว่า เออ ฝนมันตกทำยังไงไม่ได้ ก็เอากบมาปล่อยอย่างที่เห็นนะคะทุกคน เอาปลาหมอลงมาเลี้ยงนะ จากการเลี้ยงปลาหมอกับกบที่เราสังเกตเนี่ยนะทุกคน มันได้ผลเกินเกินคาดเนาะ
นี่ นี่
หนึ่งมิตรที่ขุดลงไปนะคะ กบก็ไม่กระโดดขึ้นมา กบกระโดดขึ้นมาไม่ได้ ปลาหมอกับกบมันก็เลยอยู่รวมกัน มันอยู่กันได้ ต้นทุนต่ำนะคะ เลี้ยงแบบนี้เนาะ อันนี้ขอบขอบรอบสระนะคะ ทุกคนก็จะออกมาลักษณะหน้าตาประมาณนี้ ปัจจุบันนี้ข้าวโพดปลูกก็สวยงามแล้วนะคะ ทุกคน ออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลย คือเป็นยังไงบ้างเราอะสำหรับเราเป็นเจ้าของในการดูแลแบบแบบภูมิใจที่ตัวเองอยากจะมีแบบนี้ แล้วก็เวลามานั่งดูเลี้ยงกบเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยมันเพลินดีนะคะ ทุกคนมันมีความสุขตอบโจทย์ให้ชีวิตได้ดีมาก เวลาขุดบ่อไม่ต้องเอากว้างๆนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะมาแชร์
คลิปนี้เผื่อจะเป็นแนวทางในการทำเกษตรสำหรับเพื่อนๆอยากจะขุดคลองไส้ไก่ขุดไปหนึ่งเมตรกว้างหกสิบเซนประมาณนี้ก็น่าจะพอดีกับงบประมาณที่มันไม่บานปลายค่ะทุกคนขอบคุณที่รับชม